เอาละครับโดนตีเสมอนะครับ1-1ครับ เป็นทางด้านของศูนย์ฝึกกีฬาขอนแก่นยูไนเต็ดครับ ได้ตามตีเสมอทันควันเลยครับ ตอนนี้เป็นทางด้านของนายกบุญช่วยครับ ให้บอลออกข้างสนามไป ได้ทุ่มนะครับทางด้าน ศูนย์ฝึกกีฬาขอนแก่นยูไนเต็ด ทุ่มไปที่หมายเลข9
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ ฟุตบอลรายการธนาไหง่ง่องคัพครั้งที่ 2 ครับวันที่ 2 วันนี้ ประเดิมกันด้วย คู่แรกครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นการพบกันระหว่างหนองลุมพุกครับเจอกับศูนย์ฝึกขอนแก่นยูไนเต็ด ก็ ในสนามครับเกือบจะ 4 นาทีก็ เสมอกันอยู่ที่1-1ครับ
คู่พิงไฟแฟชั่นกับซีดีกีนะครับ
หนองลุมพุกนี่มาในชุดสี
รอลงเลยนะครับ
ขาวกางเกงดำนะครับส่วนศูนย์ฝึกยูไนเต็ด ขอนแก่นยูไนเต็ดนี่มาในชุดสีส้มกางเกงดำ เป็นทางฝั่งศูนย์ฝึกครับจะเปิดขึ้นมาจากหน้าประตูโยนยาวๆมาที่หน้าประตูจะขึ้นเทคแต่ว่าเป็นทางด้านหนอง ลุมพุกซิตี้ ลำเลียงบอลขึ้นมาทางด้านซ้าย ถึงเพื่อนริมเส้นแล้วจะกระชากหนีไปเองแล้วถึงเกือบจะถึงเพื่อนครับแหย่เท้าไม่ถึงนะครับ เกือบจะได้ไปจ่อยิงนะครับตรงนี้ของหนองลุมพุก เตะขึ้นมาจากหน้าประตูอีกครั้งหนึ่งสำหรับศูนย์ฝึกยูนิตขอนแก่นยูไนเต็ดยกขึ้นมายาวๆยังเป็นทางฝั่งหนองลุมพุกครับ ต้องเคลียร์ทิ้งไปก่อน ก็ยังไม่ผ่านทางหนองลุมพุกแต่ว่าลูกนี้ลองส่องไกลดูแต่ไม่เป็นผลครับ ออกหลังไปไกลเลยทีเดียวสำหรับศูนย์ฝึกขอนแก่น ลำเลียงบอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนยกข้ามมาทางด้านซ้ายแล้ว จับบอลแรกไม่ดีครับบอลไปเข้าทางของศูนย์ฝึกแล้วบุกมาเลี้ยงจี้ไปทางซ้ายแต่ว่ายังไม่ให้ ฝากเพื่อนใกล้ๆ แล้วยกไปหน้าประตูได้ขึ้นโหม่งลูกนี้แต่ว่าแม่บอลมัน โดนไม่เต็มศีรษะแล้วครับแล้วแม่ยัง เป็นบอลของทางด้านศูนย์ฝึกเอาส่งผ้าลูกนี้ไปถึงโอ้โห แล้วได้ยิงจดจ่อลูกนี้ก็เรียบร้อยครับหนองลุมพุก เป็นการส่งบอลพลาดครับของทางด้านศูนย์ฝึกครับนี่ฮะเหมือนให้บอลครับแล้วก็มีจังหวะมีเวลาที่คิดนะครับสองลูกนี้ ที่เสาแรกก็เรียบร้อยครับ ขึ้นนำไปอีกครั้งหนึ่งครับหนองลุมพุกซิตี้ เขี่ยเริ่มเกมกันใหม่ครับสำหรับ ศูนย์ฝึกขอนแก่น ลำเลียงบอลที่ด้านกลาง แล้วเลียดไปลูกนี้มีเพื่อนรออยู่เสาแรกแล้วแต่ว่าหมอนไม่ตรงกรอบแล้วครับหลุดออก เฉียดเสาแรกไปนิดเดียวครับเนี่ยดูภาพช้าครับบดไปเลียดๆแต่ว่ามีเพื่อนรอซ้ำอยู่แล้วครับตรงนั้น เหมือนจะเป็นลูกสูตรแล้วครับแต่ว่า ยังไม่แม่นครับ มาเป็นทางฝั่งหนองลุมพุกซิตี้บุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ยังได้อยู่แล้วจะตัดเข้าในแต่ว่าตรงนั้นมีศูนย์ฝึกอยู่2คนครับ เป็นลูกทุ่มเข้ามาเล่นครับของหนองพุกซิตี้ หนองลุมพุกครับขออภัย แล้วลำเลียงมาริมเส้นมีเพื่อนอยู่ข้างในแต่ว่าเหมือนจะกึ่งยิงกึ่งผ่านแล้วเปล่าครับลูกนี้ บอลมันพุ่งแรงหลุดเสาสองไปเยอะเหมือนกันครับ เล่นเร็วทีเดียว ศูนย์ฝึกขอนแก่น เปลี่ยนข้ามไปทางด้านซ้ายแต่ไม่ทันครับ เหมือนจะย้อนหลังเพื่อนไป เยอะเลยทีเดียวครับวิ่งกลับมา รับไม่ทัน อากาศที่สนามวันนี้ก็ เหมือนจะ ร้อนนิดนึงครับสำหรับวันที่2ของรายการธนาไหง่ง่องคัพของเราครั้งที่2เรา แล้วทุ่มไกลมาหน้าประตูไม่มีเพื่อนครับต้องสมง ทิ้งออกมาก่อนทางด้านของศูนย์ฝึกแล้วยังเคลียร์ไม่ขาดแล้วไปเสียฟาวล์ก็ลูกนี้ของศูนย์ฝึกขอนแก่น น่าจะ มีอาการเจ็บแล้วครับทางผู้เล่นของลุมพุกซิตี้ ผู้เล่นหมายเลข6ระยะค่อนข้างอันตรายครับระยะนี้ของหนองลุมพุกนี่มีความเร็วครับ ใช้เวลาทำสกอร์2ประตูนี้แค่ไม่ถึง7นาทีด้วยซ้ำ ค่อนข้างมีทักษะแล้ว เฉียบคมครับในการเข้าทำประตู มาดูว่าจะเป็นลูกสูตรหรือเปล่าครับของทางด้านของหนองลุมพุกซิตี้ มีเพื่อนยืนรออยู่ในกรอบนี่2คนนะครับ เหมือนมีหลอกหนึ่งจังหวะแล้วยิงไปตรงนี้ก็ยังติดกำแพงของทางด้านของศูนย์ฝึกขอนแก่น ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ จะทุ่มไกลหรือเปล่าทุ่มไกลไปที่เสาสองแต่ไม่พ้นมือของผู้รักษาประตูแล้วออกบอลเร็วทางศูนย์ฝึก ยังเก็บบอลได้ ยังคลึงบอลรอเพื่อนแล้วตัดเข้ามาตรงกลางแล้วจะยกไปทางด้านซ้ายแต่มันโดนเหลี่ยมไม่ดีครับแล้วไปเข้าทางของศูนย์ ทางหนองลุมพุกครับโอ้โหแล้ว ต้องสกัดบอลทิ้งออกข้างไปก่อนครับนี่เราจะมีการบาดเจ็บหรือเปล่าครับ ต้องไปดูเพื่อนนะครับ ผู้ตัดสินนี่ต้อง เรียกแพทย์ประจำสนามนะ กลับมาเริ่มเกมกันต่อครับ ก็ยังโยนเข้าใส่กันครับแต่ว่าโดนตัดได้จากทางด้านของหนองลุมพุกเซ่ จะขึ้นไปทางขวาแล้วพักบอลไว้ได้ยังคลึงบอลอยู่ ย้อนหลังขึ้นมาเพื่อนก็จับบอลแรกไม่ดีแล้วจะโดนสวนหรือเปล่าจังหวะนี้ของทางศูนย์ฝึกขอนแก่นขึ้นมาทางด้านขวาแต่ว่าจับบอล ไม่ทันครับบอลหลุดออกข้างไปก่อน สนาม2ที่จะกำลังจะทำการแข่งขันครับก็จะเป็นทาง ฝั่งของทีม ฝิงเฟยแฟชั่นครับเจอกับสิงห์ดิกรี กำลังวอร์มเพื่อจะลงทำการแข่งขันครับสำหรับสนามที่2ตัดมาชมสนาม1กันต่อครับหนองลุมพุกขึ้นมาแล้วตรงกลางจับบอลแรกแล้วจะพลิกเข้าซ้ายแต่ว่ายังไม่ผ่านทางผู้เล่นของศูนย์ฝึกขอนแก่นแล้วจะโดนโต้ขึ้นมาลากเลื้อยขึ้นมาต้องฝากมาทางด้านขวาก่อนแล้วตัดเข้าในลูกนี้ ส่งให้เป็นใกล้ๆแล้วจะทำชิ่ง 1-2 แล้วได้ยิงลูกนี้ก็โอ้โหติด ใต้บอลไปเยอะครับโด่งข้ามขาออกไป แล้วพักบอลลงสวยลูกนี้ยังคลึงบอลรอเพิ่มเติมอยู่ต้องย้อนขึ้นไปนั่นหลังแล้วเปลี่ยนข้ามแกนไปพักบอล ต้องเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับศูนย์ฝึก มีการแจ้งเข้ามาจากทาง กองอำนวยการครับว่า ทีมฝั่งสีขาวดำนี่เป็นทางฝั่งของทีมนายกบุญช่วยครับเนี่ยผู้บรรยายต้องขออภัยนี่บรรยายมาเกือบจะ ถึงท้ายเกมนะครับ ก็มีการแก้ไขข้อมูลกันนิดหน่อยครับเป็นทางนายกบุญช่วยครับที่นำทางศูนย์ฝึกขอนแก่นอยู่2-1รอบ 16 ทีมสุดท้ายครับคู่แรกของวันที่ 2 ครับรายการธนาไหง่ง่องคัพครั้งที่ 2 ตรงคอนเซปต์ครับไหง่ง่องจริงๆแล้วมาดูบอลกันต่อยังอยู่ที่ ศูนย์ฝึกขอนแก่นยูไนเต็ดจะได้ทุ่มเข้าไปหน้าประตูแล้วต้องทุบทิ้งออกมาก่อนผู้รักษาประตูยังเป็นบอลของทางด้านนายกบุญช่วยแต่ว่าโดนตัดได้
ต่อไป ไนอาก้า FC กับทีม เซต้านะครับ
ไม่รู้กับเพื่อนเขาแล้วยกทิ้งมาก่อนครับนายกบุญช่วยแต่ตามเล่นบอลไม่ทัน ยังเป็นลูกทุ่มครับของศูนย์ฝึกขอนแก่น ขอเล่นกันในแดนของตัวเองครับเพื่อหาช่องเข้าทำแล้วตัดมาตรงกลางนี้สวยครับแล้วจะยกไปให้เพื่อนทั้งหน้าแต่ว่ายังไม่ผ่านทางนายกบุญช่วย มีการไปสกัดที่ข้อเท้าแต่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับแล้วเป็นทางเกือบจะกระชากไปได้เหมือนกันครับศูนย์ฝึก เป็นลูกทุ่มของนายกบุญช่วยครับ จะได้ทุ่มเขาไปเล่น เรียกเพื่อนลงมารับบอลครับ แล้วทุ่มเลียดเส้นไปแล้วจะเก็บบอลเล่นแต่ว่ามันหลุดออกหลังไปก่อนครับบอลค่อนข้างแรง เป็นผู้รักษาประตูของนายกบุญช่วยก็จะได้เตะขึ้นมาแต่เล่นสั้นๆใกล้ๆแล้วโยกมาหน้าประตูมีเพื่อนรออยู่แล้วครับแต่ว่าเป็นทางฝั่งของศูนย์ฝึกตัดได้ แล้วจะโยกไปยังไม่ผ่านนายกบุญช่วยมีความเร็วแล้วกระชากไปที่หน้าประตูแม่ยังเหลือตัวสุดท้ายครับของศูนย์ฝึก ต้องเคลียร์ออกหลังไปเลยครับ ยอมเสีย ฟรี เตะมุมนะครับเข้ามา จังหวะกระชากไปค่อนข้างจะอันตรายครับทางด้านของ นายกบุญช่วยแล้วมีเพื่อนเรียกอยู่ไกลๆแล้วครับ แล้วโยกข้ามมาก็แรงเกินครับ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนครับ เป็นลูกทุ่มของศูนย์ฝึกขอนแก่นเล่นใกล้ๆแล้วโดนบีบเร็วต้องย้อนคืนส่งไปให้ผู้รักษาประตู แล้วเปลี่ยนไปทางด้านซ้าย ศูนย์ฝึก แล้วโยกข้ามมาทางขวาดึงบอลลงสวยจังหวะแรกแล้วกระดกเข้าไปถึงกลางแต่ว่า สีขาวโพลนตรงนั้นมีแต่ของทางด้านของนายกล่ะครับเต็มไม่หมดแต่ว่าลูกนี้จะกระชากไปก็ยังไม่ผ่านทางด้านของศูนย์ฝึก จะโต้กลับ ยังได้บอลครับทางด้านของศูนย์ฝึกขอนแก่น ดึงช้าแต่ว่าต้องเคลียร์ศาสตร์ยาวขึ้นหน้าไปเลยครับทางด้านของนายกบุญช่วย ลงมารับช่วยกันได้ดีครับทางด้านของนายกบุญช่วยนี่ไม่ยอมจะ ให้ ทางศูนย์ฝึกขอนแก่นได้ลุกง่ายๆนะครับ เต็มพื้นที่ของตัวเองแล้วโอ้โหจังหวะวันเล่ลูกนี้ สวยงามครับศูนย์ฝึกแต่บอลมันไปตรงตัวผู้รักษาประตู ขว้างเร็วออกมาเหมือนจะไปโดนกระแทกด้านหลังครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร เป็นผู้รักษาประตูครับทุ่มเองเลยครับตอนศูนย์ฝึกขอนแก่น
ทีมอะไรก็ได้ FC กับเดลต้านะครับ
ออกบอลเปลี่ยนมาทางด้านซ้ายด้านขวาครับขอไปแล้วก็ตัดเข้าในตรงนี้แล้วเหมือนจะยกให้เพื่อนครับ
เป็นตัวเลยนะครับ
ต้องเคลียร์ทิ้งไปเลยครับทางด้านของนายกบุญช่วย เพราะว่าตอนนี้เวลาในเกมนี่นำอยู่ครับ2-1ยังเป็นนายกบุญช่วยที่ได้บอลแล้วจะตัดให้เพื่อนแต่ ไม่แม่นแล้วครับไปเข้าทางของศูนย์ฝึกขอนแก่นแล้วจะโต้ลูกนี้
ส่วนสนาม 2นะครับทีมรสพ FC กับ
บอลยังคลุกคลิกอยู่ตรงกลางแล้ว
ทีมเก่าโรงเรียนกีฬาขอนแก่นนะครับ
จับบอลไม่ดีครับแล้วจะโดนโต้หรือเปล่านายกบุญช่วยกระชากขึ้นไปทางด้านขวา
ทำตัวเลยนะครับ
ดึงบอลช้ารอเพื่อนหนึ่งจังหวะแล้วแต่ลูกนี้โอ้โหบอลชนเสาครับ น่าจะมีเสียงนกหวีดครับจากผู้ตัดสินมาแล้วครับเมื่อสักครู่นี้ จังหวะได้ แปด้วยซ้ายครับจังหวะนี้ที่มุมขวา บอลไปชนเสาครับ แล้ว โยนอัดเข้าไป ติดบล็อกครับของทางด้านของศูนย์ฝึก ย้อนชมภาพช้ากันอีกครั้งครับจังหวะที่ยิงแปด้วยซ้ายครับชนเสา ใกล้เคียงครับประตูที่3ของนายกบุญช่วย แล้วทุ่มไกลๆมาที่เสาสองมีเวลาได้แปเน้นๆลูกนี้ครับโอ้โหแบบไม่จับบอลครับ แต่มันไม่ตรงกรอบแค่นั้นเองครับโอ้โหไม่งั้นน่าจะเป็นประตูครับของนายกบุญช่วย โล่งๆคนเดียวไม่มีใครปิดนะฮะ ต้องรีบแล้วครับทางศูนย์ฝึกขอนแก่นแล้วยกมาไกลๆลูกนี้ยังไม่ผ่านทางผู้เล่นของนายก แต่ยังได้บอลเหมือนหม่งชงให้ผู้รักษาประตูของทางฝั่งนายกบุญช่วยนะครับ แล้วสาด โด่งๆมาไม่มีเพื่อนครับเป็นทางด้านของศูนย์ฝึกตัดได้ ส่งยิงอัดเข้าไปด้านในให้เพื่อนแต่ยังไม่ผ่านทางนายกแล้วยกขึ้นมาข้างหน้าก็เหมือนจะเคลียร์ทิ้งเหรอครับ สำหรับคู่ต่อไปที่จะทำการแข่งขันครับในสนามที่ 1 ของเราครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายคู่ที่ 2 จะเป็น ทางด้านของทีมอะไรก็ได้ FC ครับเจอกับ เดลต้าสปอร์ต สำหรับคู่ต่อไปนะครับที่จะทำการแข่งขันต่อจากคู่นี้แหละฮะ แล้วมีการเบียดแย่งชิงกันที่ริมเส้นนะครับโอ้โห เสียฟาวล์ครับทางด้านของศูนย์ฝึกขอนแก่น เป็นทางด้านของนายกบุญช่วยครับจะได้ ฟรีคิก ตั้งเตะโค้งเข้าไปหาประตู แล้วปั่นโค้งๆลูกนี้โอ้โหโค้งไปไกลเลยครับคานออกไปเยอะเหมือนกันครับเมื่อสักครู่นี้ แล้วเล่นเร็วทันทีครับศูนย์ฝึกขอนแก่นยกขึ้นมาข้างหน้า เราจะตามไปเก็บบอลแต่โดนเคลียร์ทางข้างไป ต้องรีบแล้วครับทางศูนย์ฝึก ส่งย้อนคืนหลังมาแล้วแถว2ได้แปะลูกนี้อ้าวมีการชันแลบครับจากทางผู้เล่นของนายกบุญช่วยเองครับ โอ้โหโชคดีที่บอลไม่ตรงกรอบครับนี่ดูภาพช้าอีกครั้งเนี่ย จังหวะเมื่อสักครู่นี้โอ้โห ต้องเคลียร์ทิ้งก่อนครับผู้รักษาประตู จังหวะที่เล่นแถว2ครับเหมือนจะอัดไม่เพื่อนครับแต่ว่าทางผู้เล่นของฝั่งตัวเองครับเหมือนจะสกัดผิดเหลี่ยมเหมือนกัน ยังโชคดีที่ไม่ตรงกรอบ ยังมีการเบียดแย่งชิงกันตรงมุม ก็เป็นทางศูนย์ฝึกขอนแก่นนะครับไปทำฟาวล์ บรรยากาศที่สนามก็ยังมีลมเย็นๆโชยมาเหมือนกันแล้วครับ เล่นกันใกล้ๆครับศูนย์ฝึกขอนแก่น ลำเลียงบอลขึ้นมา เลี้ยงตัดเข้าในมาตรงกลางฝากมาทางด้านขวาแล้วยกข้ามไปทางด้านซ้ายริมเส้นอีกครั้งแล้วแหมโมงตัดเข้ามาเร็วครับแต่ว่ายังเป็นทางนายกบุญช่วยที่ช่วยกันสกัดออกมาได้ แต่ยังเป็นบอลของทางด้านศูนย์ฝึกขอนแก่นแล้วมีเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลา ก็เป็นทางด้านของ นายกบุญช่วยครับเอาชนะทางศูนย์ฝึกขอนแก่นยูไนเต็ดไป2-1ครับแล้ว พัก ชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวครับแล้วมาชมคู่ต่อไปครับอะไรก็ได้ FC เจอกับน้องเดลต้าสปอร์ตสักครู่เดียว